กันเป็นประจำครับกับผมฮะหมอบอย เคลียร์ชัดครับวันนี้ฮะเราก็จะมานะครับเช็คดวงชะตาของคนราศีมีนนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนในเดือนพฤษภาคม 2565 ครับ ว่าดวงชะตาราศีของคุณนะฮะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยอาศัยการดูดวงดูดาวจรนะครับใช้วิชาโหราศาสตร์มาทำนายทายทักมาพยากรณ์ให้เพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่านทั้งหมด 12 ราศีได้ฟังนะครับแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปเฉพาะของคนราศีมีนนะแต่ราศีอื่นก็ดูได้นะ <laughs> ไม่ได้ห้ามนะครับผมเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเราก็ลุยกันเลยดีกว่าครับนะครับคนราศีมีนครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนในเดือนพฤษภาคมนี้ครับต้องบอกว่าดวงของคุณเนี่ยเป็นดวงที่เสน่ห์แรงนะครับมีเคราะห์มีดวงมีดาว คู่ทรัพย์คู่โชคคือดาวพฤหัสบดีครับดาวประจำตัวของคนราศีมีนนะฮะในเดือนพฤษภาคมนี้ยังได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีนะครับร่วมกับดาวศุกร์ครับ ที่ได้ตำแหน่งมหาอุด ช่วงนี้ครับคนราศีมีนไปที่ไหนใครๆก็รักเพราะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับเพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเสน่ห์ไงจะทำอะไรก็ตามเนี่ย บอกได้เลยว่า ผ่านฉลุยนะฮะราบรื่นไปติดต่อไปเจรจาไปคุยการค้าอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าคนมีนี่แหมดวงนี่ สุดนะ ปังสุดดีสุดนะครับผมในเรื่องของดาววาสนาดาวประจำตัว คนมีนครับมีเกณฑ์เดินทางนะครับอาจจะต้องไปติดต่อประสานงานนะฮะถือว่าดีนะเพราะว่าดวงคือดาวศุกร์เนี่ยครับเป็นดาวตัวแทนเจ้าเรือนสหชะและก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับดวงดาวเนี้ยมันบ่งบอกถึงการขยับถึงการเดินทางอยู่แล้ว ก็ถือว่าดีนะครับก็ไปเถอะนะช่วงนี้นะอย่าอยู่ติดที่นะครับต้องขยับต้องเดินทางต้อง move ถึงจะปังนะครับผม ดวงบอกว่าในช่วงนี้ดาววาสนาดีนะครับ มั่นคงนะครับแรง ไม่ตกนะครับแต่ว่าครับเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยสิฮะ ดาวเนี่ยครับคือดาวการเงินนะฮะ ของคนราศีมีนคือดาวอังคารครับ ยังอยู่ในเรือนวินาศนะในช่วงต้นเดือน นะครับถึงวันที่16มันแปลว่าอะไรครับแปลว่าการเงินของคุณมีเกณฑ์มีรายจ่ายแบบจุกจิบแบบจุ๋มยิ้มมาให้แบบต้องเสียเงินไปกับภาษีสังคมนะครับต้องระมัดระวังนะครับคุณเนี่ย ในช่วงนี้นะครับจะหยิบยืมจะให้ใคร ไปใช้เอาเงินเราไปนะครับมีเกณฑ์นะจะโดนหลอกนะครับ โดนโกงนะครับถูกหลอกใช้ได้ นะครับเพราะว่ามีคนที่จะมาหวังผลประโยชน์หวังมาเอากับรายได้ของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้อง รักตัวเองให้ดีๆนะจะทำอะไรจะเอาเงินออกจากกระเป๋าอย่างไรคิดให้ดีๆนะครับออมไว้ครับเงินนะฮะจะเผื่อว่ามันจะทำให้คุณนะไม่กล้าที่จะเอาไปให้ใครได้ง่ายๆนะครับผมบริหารการจัดการดีๆนะกันแต่ว่าครับหลังวันที่17พฤษภาคมนี้ไปครับดาวการเงินครับก็ยกย้ายครับทับราศีหรือทับคนราศีมีนเลยนั่นแสดงเห็นว่าครับการเงินของคนราศีมีนก็เริ่มจะปังขึ้นเริ่มจะฟื้นตัวขึ้นนะครับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับเป็นจังหวะโอกาสทองในเรื่องของหลักทรัพย์ในเรื่องของรายได้เพราะดาวการเงินโคจรครั้งนี้ไปร่วมกับดาวประจำตัวบ่งบอกว่าเป็นคู่สมพลไงดาวคู่นี้นะครับก็ส่งเสริมไงฮะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหลักทรัพย์นะครับดวงเกณฑ์ของคุณมีเกณฑ์ที่จะลงทุนด้วยนะครับมองงานใหม่นะครับคิดขยายกิจการก็ มีความเป็นไปได้สูงในเรื่องของการที่จะเอาเงินไปเกิด ผลประโยชน์ไปเกิดความงอกเงยนะฮะอันนี้ครับในช่วง กลางๆเดือนพฤษภาคมนี้ไปนะครับเรียกได้ว่าดวงของคุณเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องใช้จ่ายแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้และก็ลงทุนเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการเงินในเรื่องของผลประโยชน์ ส่วนเรื่องโชคลาภนะฮะคนราศีมีนนี่ครับดาวการเงินครับคือดาวพระอังคารครับในวันที่17พฤษภาคมครับ เขาเรียกว่าโยกหลังนะดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวเสาร์ นะครับและดาวเสาร์ดวงนี้เป็นดาวที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย นั่นแสดงว่าครับคนราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะ มีโชคจากการลุ้นรางวัลจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคชอบตัวเลขเก็งกำไรลงทุนอะไรก็ตามก็มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสที่จะชนะมีโอกาสที่จะคว้าชัยคว้าแชมป์คว้ารางวัลคว้าเงินใหญ่ๆเข้ามาในมือนะครับถือว่าไปในทิศทางที่เชิงบวกในเรื่องของโชคลาภ นะครับผม สำหรับด้านงานของคนราศีมีนเป็นอย่างไร งานในเดือนนี้ต้องบอกว่าคนราศีมีนเนี่ยดวงของคุณ ดาวการงานคือดาว พฤหัสบดีนะ ตำแหน่ง ดาวเนี่ยนะครับได้ตำแหน่งที่ดีนะเกษตราธิบดี ยังมั่นคงยังปึกยังเข้มแข็ง ใครที่คิดร้ายใครที่จ้องจะมาเลื่อยเก้าอี้เลื่อยขาแทงข้างหลังบอกเลยว่าต้อง เหนื่อยหน่อยนะฮะกับคนมีนเพราะช่วงนี้ ดวงคนมีนเนี่ยเรื่องงานเนี่ยเข้มแข็งมากๆมีเกณฑ์ความก้าวหน้ามีเกณฑ์ความมั่นคงนะครับ ในช่วงนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้รับการเกื้อกูล support จากหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เพราะดาวอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินไม่พอครับยังเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะซึ่งหมายถึงผู้ใหญ่ ซึ่งหมายถึงความสำเร็จชื่อเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่คิดจะย้ายงานหรือใครที่คิดจะกำลังวางแผนเริ่มลงทุน ลงแรงลงสมองลงปัญญาหรือทำอะไรที่เป็นของตัวเองหรืออาชีพของตัวเองก็ดีเดย์ครับวันที่17พฤษภาคมนะครับเป็นจุดสตาร์ทที่ดีเลยนะครับในเรื่องของงานในเรื่องของกิจกรรมที่อยากจะทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้เราเติบโตและมีความก้าวหน้ามีโอกาสสำเร็จสูงครับนะครับนี่เรื่องของหน้าที่การงานประเด็นเรื่องความรักของชาวราศีมีนครับดาวพุธครับดาวตัวแทนคนรักคู่ครองของคนราศีมีนครับโคจรอยู่ในเรือนกดุมภะร่วมกับดาวราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศร่วมกับดาวศุกร์ครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหชะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนั่นแปลความหมายว่า นะครับ ดวงความรักของคุณในช่วงนี้ยังไม่ค่อยโอเคนะครับไม่โดดเด่น เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังหน่อยคนโสดก็คุณมีเกณฑ์นะช่วงนี้อาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างครับเกี่ยวข้องกับคนที่จะเข้ามาในชีวิตนะฮะมาจากไหนครับมาจากการเป็นเพื่อนหรือเพื่อนแนะนำกันมาอีกทีนะครับแล้วก็มีมุมในเรื่องของเรียกว่า ลับๆในเรื่องของคู่ครองแฟนด้วยระมัดระวังครับไปเจอหรือไปรักคนมีเจ้าของครับคนมีแฟนมีคู่อยู่แล้วครับจะต้องระมัดระวังครับเรื่องมือที่3เรารักสามเศร้าเรา3คนนะครับรักแบบลับๆลับแต่อึมครึมปิดบัง นะฮะอันนี้ก็ต้องคุยกันดีแล้วก็ต้องไว้ใจกันเชื่อใจกันนะครับมันจะมีมุมในเรื่องพวกนี้นะ อาจจะทำให้ มีเกณฑ์แตกหักแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะต้อง เลิกล้าหย่าร้างกันได้แล้วก็ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งครับเรื่องของเงินและผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับในเรื่องของความรักดังนี้ต้องย้ำและขอเตือนด้วยนะครับเอาละก็ครบแล้วนะฮะกับคำทำนายการพยากรณ์นะครับในเดือนพฤษภาคมของคนราศีมีนนะครับถ้าชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆวันนี้ครับพี่หมอบอยต้องขอลาไปก่อนไว้โอกาสหน้าครับพบกันใหม่วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ